อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังของเราพามาปลูกป่ากันเหมือนเดิม พี่น้อง เพื่อโลกสีเขียว วันนี้จะมาบอกการเพาะพันธุ์เมล็ดประดู่พี่น้อง อย่างอื่นเนี่ยก็คือว่าพอได้หมดแต่ประดู่เนี่ย ผมซื้อมา เพราะว่า มันแกะยากพี่น้องนี่ผมให้ดูเม็ดนะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่า เราจะไม่ซื้อ แล้วเรามาเพาะง่ายๆเลยพี่น้องถ้าเอาไปฟังทางนี้เลยเป็นยากพี่น้อง ลองตัดนี้ก่อน นี่นะนี่มันจุกมันอยู่ด้านนี้ จุกอยู่ด้านนี้ปุ๊บ รากมันจะออกมาทางด้านนี้พี่น้องนี่รากมันจะออกมาทางด้านตรงข้ามกระจุก แต่เราต้องไก่ตัดเลยไก่ตัดเนี่ยให้แว่งไปเนี่ยให้น้ำเพื่อให้น้ำมันซึมเข้าไปในฝักเมล็ดมันจะมีเมล็ดที่แดงอยู่ข้างใน เราตัดปุ๊บแล้วเราแช่น้ำเนี่ยเมล็ดน้ำมันจะซึมเข้าเมล็ดได้เลยไง แล้วมันจะมีทางออกทีนี้เราก็ค่อยไป ลงแปลงอะไรก็ว่าไปพี่น้อง นี่การเพาะประดู อย่างง่าย แต่ต้องตัดก็ไม่ง่ายเหมือนพยุงพยุงนี่เพาะได้เลย พวกแดงพยุงอะไรพวกนี้มันแกะง่ายไงแต่ประดูนี่แกะยาก <laughs> นี่ แต่ถ้าขี้เกียจแกะพี่น้อง ไปซื้อเม็ดมาเลย โลละ1,500ขีดละ200ประมาณนี้นะฮะมันก็อาจจะแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้ก็ไม่แน่ใจนี่แล้วก็มาแช่น้ำ เพาะเลย แช่น้ำไว้ ไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ลงดิน เพาะไว้ประมาณนี้ต้นแค่นี้ก็ใช้เวลาประมาณ2 เดือน ไม่เกินหรอกพี่น้องถ้าเราดูแลดีถ้าดินเราดีถ้าเราเอาดินดีนะ มันจะโตเร็ว นี่ มาดู เพาะแป๊บเดียวพอได้ต้นอย่างนี้เราปลูกเนี่ยถ้ามันรอดเนี่ยมันโตดีโตง่ายพี่น้องแต่ถ้าต้นใหญ่บางทีรากมันคดมาแล้ว แต่ถ้าเกิดจะย่นเวลาก็ไปซื้อเลย ต้นพันธุ์ต้นละประมาณ10 บาทพี่น้อง นี่ สูงประมาณสัก30 เซน ต้นละ10 บาทถ้าเกิดว่า เราประหยัดเวลานะ แต่ก็ถือว่าไม่แพงพี่น้องจากต้นละ10 บาท วันเวลาผ่านไปนี่กลายเป็นต้นละหมื่น <laughs> อย่าโลภมากพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ผมก็แกะเมล็ดอันนี้ไว้ กัลปพฤกษ์พี่น้อง เป็นไม้มงคล ซากุระเมืองไทยเป็นไม้ตระกูลพฤกษ์พี่น้อง คูณนี่ก็พฤกษ์ นะ มีชัยพฤกษ์ ราชพฤกษ์คือต้นคูณ ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ แล้วก็ รัตนพฤกษ์แล้วก็กัลปพฤกษ์พี่น้อง กัลปพฤกษ์นี่ใบจะร่วง ส่วนใหญ่ใบจะร่วงเยอะถ้าไม่ได้แต่ต้องไม่ให้น้ำนะเดี๋ยวดูมันนะ นี่เมล็ดนี่ก็แกะจากฝักนี้เลยพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็ อันนี้มีมอสมีตัวนอนเจาะพี่น้องนอนมันชอบเจาะ แต่ละฝักนี้ก็จะต้องโดนนอนเจาะ นี่ ไปเก็บมาเมื่อวานจากตามใจฟาร์ม เป็นพันธมิตรกันพี่น้อง เราต้องมีพันธมิตร ถ้าไม่งั้นเราจะไม่มีพลังไง นี่ผมก็ไปได้เมล็ดมาแล้ว ตอนนี้ก็ตากแดดอยู่ แกะแล้วก็ตากแดดไล่ความชื้นก่อน เมื่อตากแดดไล่ความชื้นแล้วนะ อันเนี้ยมันเป็นเมล็ดที่หน้าพี่น้อง มันหน้านะ เปลือกมันหน้า ผมจะ สันนิษฐานว่ามันเป็นเม็ดคล้ายๆพวกมะค่าโมงมะค่าแต้ จะใช้การ เวลานานในการที่ว่าเปลือกจะ ถูกน้ำซึมเข้าไป นี่มะค่าแต้พี่น้อง มะค่าแต้มันก็จะ เปลือกหน้าเหมือนกัน เปลือกหน้าเหมือนกันนานเนี่ยพี่น้องนี่ ถ้ามันไม่ชุ่มชื้นจริงๆเปลือกไม่นั่นจริงๆมันก็ยังไม่ออกรากนะ ไอ้ต้นกระปะพฤกษ์นี่ก็เหมือนกันเนี่ยผมยอดไว้เนี่ยยอดไว้แต่ก็ขึ้นแค่2ต้น ตอนนั้นผมแช่น้ำไม่นาน แต่ครั้งเนี้ยผมจะแช่น้ำแล้วก็ตากแดดไว้แช่น้ำตากแดดคือให้มันเป็นน้ำร้อนน้ำอุ่น นี่ผมแช่น้ำตากแดดใส่ปีเนียมไว้นี่ มันก็จะค่อนข้างยุ่ยๆนี่พี่น้อง มันจะค่อนข้างเป็นวุนๆ เป็นไปได้ไงเนาะ นี่แช่ไว้ประมาณชั่วโมงแหละ ผมก็จะรอให้มันทะลุเปลือกไปให้ได้พี่น้อง นี่โดนมอสกินเป็นรูเอ้ยเป็นโดนนอนกิน เจาะรู เม็ดก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เอ้ยเม็ดก็สมบูรณ์แต่ว่าถ้าไม่โดนเจาะนะ นี่ วันนี้ผมแช่นานหน่อย ครั้งก่อนนะผมแช่ไม่นานพี่น้องมันเลย อัตราการงอกนี่น้อย แต่ถ้าจะให้ดีนะ ถ้าปานีตเลยนะ ใช้กรรไกรตัดเล็บ ใช้อะไรก็ได้ เนี่ยเปิดให้มันเป็นแพร่ เพื่อให้น้ำซึมเข้าไปพี่น้องแต่ต้องฟังตรงข้ามกับจุกมันนะจุกมันอยู่ด้านนี้ ตรงข้ามมันคือจะเป็นที่รากออกรากแล้วก็ใบมันจะอ้าด้านอีกด้านหนึ่ง นี่ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะพี่น้อง แต่ เป็นวิธีการแบบว่าที่ผม ทำ แล้วก็แชร์ให้ฟัง กระปะพฤกษ์ ซากุระเมืองไทยพี่น้อง ถ้าเราจะปลูกไม้นะพี่น้องเราก็ต้องศึกษา <coughs> ถ้าจะให้ดีนะต้องศึกษาเรื่อง ไม้แต่ละชนิด แล้วก็มันชอบดินชอบน้ำ ชอบภูมิอากาศยังไงเราจะได้ไปวางให้ถูกจุดไงพี่น้องจะได้ไม่ต้องผิดพลาดเยอะ แต่ผมเนี่ย ไม่มีตำราอะไรเลย <laughs> พี่น้องผมทำมั่วมากเลย จริงนะ ผมมั่วมากเลยผมปลูกซ่องเด็ดเลยปนเลยผมข้อแค่เป็นป้านะตอนนั้นนะ แต่มาถึงเวลาเนี่ยผมคิดว่าการวางแผนนะ ป่าของเราต้องมี สโลแกนว่าคือป่าอะไรพี่น้อง เราต้องตั้งสโลแกนของป่า ว่าป่า อะไรพี่น้อง <laughs> ความหมายคืออะไร มันจะได้เดินไปในทางนั้นไง แต่พวกป่าผสมหมูตัว ก็ ปลูกไปก่อนไง นี่ก็ประดู่ที่ผมเพาะเองเลยพี่น้อง เพาะเองเลย แต่ตรงนี้มันมีคลองไส้ไก่ไง มีคลองไส้ไก่ นี่ พื้นดินก็เลยชุ่มฉ่ำไปทั่วถึงกัน สะเดานี่ก็มาขึ้นเอง สะเดาเนี่ย เติบโตได้ดีได้ง่ายพี่น้องในภูมิบ้านผม แต่ มันไม่ชอบที่ลุ่มพี่น้อง ถ้าที่ลุ่มนี่ประดู่จะโตเร็วกว่า ที่ลุ่มนะประดู่จะโตเร็วกว่าสะเดา ในระยะเวลา 20 ปี เอ้ย ผมเห็น 18 ปี เพราะว่าผมเป็นคนปลูก 18 ปีที่แล้ว บวชเป็นพระพี่น้อง ปลูกสะเดา แล้วก็มีประดู่ไม่กี่ต้น ก็ปลูกไว้ วันเวลาผ่านไป 18 ปี เกือบหนึ่งโอบเลยพี่น้อง แค่นิ้วชนกันแค่เนี้ย ต้นประดู่นะกอดนี่ ปีหน้าถ้ายังไม่มิดแหละ ปีที่ 19 20ก็ประมาณโอบนะ20 ปี เดาเอานะ นี่พยุงพี่น้อง พยุงโดนมรสุม พยุงนี่เป็นต้นไม้ที่ว่ากิ่งก้านนี่ออกเยอะ พร้อมจะออก พร้อมจะยืดกิ่งยาว เราก็ต้อง จัดการให้มันอยู่ในที่ที่ เหมาะสมพี่น้อง ผมเอาประดู่เล็กมาแจมไว้ เพื่อประดู่ซักซาทอน มาแจมไว้ในต้นพยุงที่ผมปลูกไว้ ครั้งแรก เข้าปีที่5พี่น้อง ต้นจิ้วมีทั้งต้นจิ้วต้นโต นี่ก็ต้นจิ้วเลย5 ปีแล้วนะ แต่ว่าปลูกแบบให้ธรรมชาติดูแลพี่น้อง ไม่ได้ว่าดูแลมันไม่ได้เดินมาดูเลยอะบางที บางช่วง แต่ตอนนี้ก็จะเดินที่หน่อยเพราะว่า เราก็กลับมากระตุ้นอีกครั้งแหละ <laughs> นี่พยุง5 ปีพี่น้อง พยุงก็จะแตกกิ่งโอนเอ็นมากมายเลย เวลาลมมามันก็จะหักง่าย ที่มันหักง่ายไม่แน่อาจจะเป็นนอนเจาะรูไปก่อนก็ได้นะพี่น้องอุ้ยโอ้โห หมดกัดพี่น้องหมดเยอะหมดแดง นี่ต้นว้านี่ขึ้นเอง2 ปีนะเพิ่งเห็นมัน2 ปียังไม่ถึง3 ปีเลยต้นว้าเนี่ย โตเร็ว ถ้าเกิดว่านกมาขี้ให้นะบางทีโตเร็ว นี่พี่น้องพยุงต้นนี้ก็ พยุงต้นนี้กิ่งหักแหละ ผมยังไม่ได้มาแต่งเลยไอ้ที่กิ่งหักนะพี่น้องเพราะว่า มันยืดไปไงนะ หรือไม่รู้ว่านอนเจาะด้วยหรือเปล่ายังไม่ได้ขึ้นไปดูเลยต้องเอาบันไดขึ้นไปพี่น้อง ไม่รู้ว่า นอนมันเจาะแล้วก็กิ่งลมมากิ่งมันก็เลยหักมันกวงไง ไม่แน่ใจเหมือนกัน พยุงก็เป็นไม้ที่มีราคามากๆพี่น้อง ไม่หยุดหย่อนมีราคาเติบโตขึ้นไปทุกวันทุกวันขนาดในสถานที่นั้นยังไปลักลอบตัดกันเลยพี่น้อง ออเดอร์มาเยอะ แต่ตอนนี้พยุงหมดไปแล้ว เริ่มหมดแล้วห้าไม่ได้แล้วเข้าเลยต้องใช้ประดู โอ้โหประดูกำลังเป็นตลาดค่ายคือคักเหลือเกิน เป็นท่อน ส่วนใหญ่ก็ส่งจีนพี่น้อง ประดู พยุง เพราะว่าพยุงหมดก็มาเล่นชิงชันก่อน พยุงหมดป่านะห้ายากแล้วก็ รับซื้อชิงชันต่อ ต่อมาชิงชันก็หมด ก็มาซื้อ ประดูพี่น้อง <laughs> มาประดูก็โดนกว้านไปเยอะแล้ว แบบว่าหนากว้างๆนะ หน้าเมตรหนึ่งนี่โอ้โห หน้า10 นิ้วยาวสัก3 เมตรนะ แผ่นหนึ่งก็โอ้โห ไล่พี่น้อง ไล่หมื่นถึงแสนเลยแหละถ้าเกิดว่า ทำซี่อะไรขัดอะไรเรียบร้อยนะ เพราะว่าหน้าร้านนะค่ายประมาณนั้นนะพี่น้องแต่ว่า เขาก็ต้องมีกำไรใช่ปะเขาก็จะเราไม่ใช่หน้าร้านเราก็คงจะขายได้ไม่ถึงเขา จากแผ่นละแสนก็ข้อแค่สัก 65,000ก็พอเนาะ ฮะ จากหน้าร้านเขาขายแสนหนึ่งเรา65,000พี่น้องโลภมากอีกอะ ต้นหนึ่งก็ได้สัก3 แผ่นพี่น้อง ปลูกไว้35 ปี40 ปีอะ เพราะว่า18 ปีมันเกือบโอบแล้ว10 ปีนี่ก็3 คืบ10 ปีนะ3 คืบ ประมาณเอ้ย9 ปี3 คืบ แล้วก็18 ปี เกือบโอบพี่น้องประดูนะ โตเร็วพยุงก็โตเร็วแต่พยุงผมเห็นต้นใหญ่ๆบางคนเพื่อนๆในกลุ่มในเฟซเนี่ย พยุงนะ ไอ้ ต้นเบลอเลยต้นใหญ่แบบประมาณสัก ทั้งซี่ ทั้งถาซี่ทั้งใหญ่นะถาซี่ ต้นประมาณเท่านั้นแหละแต่แก่นมีประมาณนิดเดียวเองพี่น้อง คือว่ากระพีใหญ่กว่าแก่นนี่ กระพีเยอะกว่าแก่นนี่กระพีได้ข้างๆนะ ถ้าเกิดผ้าเป็นแผ่นกับกระพีสองข้างนะมะเท่ากับ เกิน เท่ากับซ่องเท่ากับแก่นสองข้างยังแก่นหนึ่งอัน กระพีก็ เท่ากับกระพีหนึ่งอันแต่แผ่นหนึ่งก็จะมีกระพีสองอันพี่น้อง ผมว่าพยุงนี่ต้องอายุประมาณสัก 25 ปี เพราะว่าเคยดูในเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ดูใน YouTube นะ พยุงเขาโค่นต้นพยุงไป 25 ปี พี่น้อง แป้นเบ้อเร่อเลย กระพี้ไม่เท่าไหร่เลย กระพี้บาง แต่ต้นเขาปลูก 25 ปี 25 ปี ก็เข้าค่ายอยู่ เขาเปิดราคาอยู่ 200,000 เขาเลื้อย เอ้ย เขาโค่นลงมาแล้วก็ จะขายสัก 200,000 แต่ก็เท่าไหร่ไม่รู้นะ เยอะ เยอะอยู่ ก็มีค่าพี่น้อง แต่ว่าเราจะได้คุณค่าสูงสุดของมันหรือเปล่า เวลาเราขายอะพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเนาะ ผมก็ไม่ค่อยหวังราคาตามที่ท้องตลาดเขาได้กันหรอก คือว่าให้มีป่าอยู่ มีอาหาร มีอะไร ไอ้เรื่องเงินก็ มันก็ไม่ค่อยมากละ ไม่ค่อยอยากได้มากละพี่น้อง ไม่ค่อยโลภละ เพราะว่าเรามีอาหารละ สำคัญสุดก็อาหารกับสุขภาพนี่แหละ ไอ้อย่างอื่นก็หลอกลวงครับพี่น้อง สำหรับผมนะ อาหารก็ถ้ามีป่าก็มีอาหารโดยที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องพรวนดินอะไรเลย มีตำลึง มีมัน มีข่าตะไคร้ เอ้ย มีข่านี่ ข่าก็อยากแนะนำพี่น้อง นี่ข่าเกษตร นี่ข่าเกษตรเนี่ย ผมปลูกไว้นานแล้ว ก็ไม่ค่อยได้ขุด ไม่ค่อยได้อะไรเลยนะ อยากกินก็ไปกิน เอ้ย ขุดมากิน มันก็มีออกดอกบ้างอะไรบ้าง พี่ผมก็มีร้านขายอาหารตามสั่งพี่น้อง ก็เราก็ทำ มีธรรมชาติให้เสบียงไว้ผลิตนะ หาทางออก แต่ของอะไรอะ ผักตามธรรมชาติเนี่ย ที่ปลูกร่วมกับป่าได้เนี่ย ดีมากเลย นี่ ข่า พอได้พี่น้อง ถ้าขาย ถ้าอะไรคิดเป็นเงินก็ได้ แต่เราก็มีอาหารสมุนไพร ช่วงนี้ก็มันก็เริ่มราคาตกพี่น้อง เพราะว่าบ้านผมทำมันกันเยอะเหลือเกิน ตอนนี้เหลือ 1,000 กว่าบาท เดี๋ยวเขาก็ไถมาทำอ้อย อ้อยนี่ก็ โอ้โห แพงตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดชาวบ้านทำอ้อยกันหมด มันจะแพงอีกหรือเปล่า พี่น้อง น่าเห็นใจ ทำมันนะ จากเคยได้ตันละเกือบ 3,000 ปีนี้ได้ตันละ 1,400 พี่น้อง คิดดูอะ เงินเดือนออกแล้ว เงินเดือนหายไปครึ่งหนึ่ง หายไปครึ่งหนึ่งเลย ทำงานเท่าเดิมแต่เงินเดือนออกมานี่หายไปครึ่ง โอ้โห นี่แหละพี่น้อง เราตกเป็นเหยื่อของการตลาด แต่ผมนี้อยู่แบบพอเพียงไม่อยากเป็นเหยื่อของการตลาดพี่น้องเพราะว่า มันได้น้อย <laughs> ได้ไม่คุ้มเหนื่อยจริงๆเลย เพราะว่าผมเห็น รุ่นพ่อรุ่นแม่ทำมา ก็สู้ทนฟากฟันขยันเหลือเกิน แต่สุดท้ายนะพี่น้อง ก็โอ้โห เหมือนแบบว่า มันโดนหลอกให้วนเวียนชีวิตวนเวียนอยู่งั้นนะ ผมก็ตอนนี้พ่อแม่ผมก็เห็นแหละ ว่า มันไม่ได้แหละเกษตรแบบ เชิงเดียวและเคมี เพราะว่า ต้องลงทุนสูง และผลผลิตก็ได้ออกมาก็ไม่ได้ตามต้นทุนที่เราลงไปพี่น้อง คือว่าได้ก็ไม่ดี <laughs> ได้ดีเป็นบางฤดู คนที่ทำฝีมือนะพี่น้องคนเก่งเลยนะ ผมเห็นในหมู่บ้านผมมีคนทำเกษตรเก่งๆเลย ปลูกถั่วปลูกดาวเรือง ผักสารพัดอย่าง เขาทำได้งามผลผลิตออกมาได้ดีเลยพี่น้อง แต่ว่า ชีวิตการเป็นอยู่ก็ไม่ได้เลิศลู่กว่า ใครเลยพี่น้องก็ยังต้องทำงานอยู่ตลอด เพราะว่าเป็นตกเป็นเหยื่อของการตลาด ฝีมือมี ฝีมือในการปลูกเนี่ยคือว่าโอ้โหแบบ เขาเก่งมากเลยผมยอมรับเลย ต้องไปศึกษาจากเขาอะปลูกถั่วปลูกอะไรนะ ดาวเรืองหรือ พืชผักเชิงเดียวเนี่ย แต่ว่า มันก็ต้องใช้ลงทุนเยอะพี่น้องปุ๋ยยา สายพันธุ์เม็ดพันธุ์ ทุกอย่างทุกช่องทางเลยเขาต้องให้เรา เอาเงินกลับไป <laughs> ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่น้องเนาะ บางทีอาจจะเห็นตอนสุดท้ายว่าเราได้เยอะแต่ที่ลงทุนไปอ่ะ มันก็โอ้โหเบียดเสียดเหลือเกิน แล้วก็เวลาวันวันหนึ่งผ่านไปพี่น้องผ่านไปโดย รวดเร็วเหลือเกิน แป๊บเดียว10 ปีพี่น้องเชื่อปะ เนี่ยต้นเนี่ย ต้นสักผมเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ย5 ปีแล้วเนี่ยเข้า5 ปีเลยพี่น้อง5 ปี ถ้าเป็นอ้อยก็ไถปลูกใหม่ต่อหนึ่ง เริ่มต้น แต่ว่าถ้าเป็นต้นไม้เนี่ยโอ้โหอยู่ยาวเลยอยู่ไปเถอะปลูกครั้งเดียว และยิ่งมีคุณประโยชน์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ มีป่า มีแหล่งอาหารพี่น้อง มีน้ำเนี่ย ถ้าเกิดว่า โอ้โห นี่ดูรอยนี่พี่น้อง คุ้นๆเลย ฝายน้ำคุ้นๆเลย ปลาช่อนในนี้นะ มีกบ มีปลาช่อน มีนกกวัก นกไก่นา พี่น้อง อาหารนะ กบนี่ เพื่อนผมเคยมาดักเอาปลาหม้อใส่ไว้คอกแคกคอกแคกนะ แล้วก็ทำให้มันได้แน่นอน ได้กบแน่นอน ปลาช่อนก็มีแน่นอนพี่น้อง มีตลอด ปลาหม้อก็มีตลอด แต่น้องใหม่ก็คือนกกวักพี่น้อง นกกวักมาอาศัยอยู่เนี่ย นาข้าวเชียว อีกาก็ยังมาเลยพี่น้อง อีกาเนี่ย มาเกาะต้นมะพร้าว เกาะพวกนั้นนะ สองตัว ตัวเบ้อเร่อเลย อีกาตัวใหญ่นะ แล้วก็นกแสกพี่น้อง นกเขาแมวอะ นกฮูกอะ เหมือนนกฮูกอะ คืนนั้นผมออกมา อยู่หน้าบ้านมันมองหน้าผม อยู่บนมะพร้าวไอ้ตรงนั้นนะ นะ สามต้นนั่นนะ เกาะใบมะพร้าวมองหน้าผม ตัวเดียวนะ มันตัวเดียวนะ ผมก็เอาแล้ว <laughs> พี่น้อง ธรรมชาติ ธรรมชาติ ถือว่าถ้าเรามีป่าแล้วมันก็มีธรรมชาติทุกอย่าง ฤดูนี้ก็ โอ้โห ฝนยังมาไม่จริงเลยพี่น้องเนี่ย ผมชักร่องไว้เนี่ย หยอดเมล็ดไว้แล้ว รอฝน แม่ง มาซิบๆเอง เมล็ดผมไม่รู้ด้านไปหรือยัง <laughs> นี่ผมก็หยอดไว้พะยูง ประดู่ ประดู่แดง ชิงชัน สาทร กัลปพฤกษ์ ยางเหียง สะเดา แล้วก็คูน แล้วก็สะเหล่าพี่น้อง คือว่าหยอด เดินไปหน่อยขุด เดินไปหน่อยขุดเนี่ย สองก้าว สองก้าวแล้วขุดหยอดเลย ยังไม่ขึ้นสักต้น วันนั้นดูกรมอุตุ เขาตกกันรอบหมู่บ้าน หมู่บ้านผมเนี่ย โอ้โห ความชื้นสัมผัสด้านล่างไม่มีพี่น้อง ความชื้นสัมผัสด้านล่างไม่มี ถ้าเกิดว่ามีป่าไม้ปล่อยไอชื้นขึ้นไปด้านบนนะพี่น้อง ฝนเทียมก็จะทำได้เกิดได้ง่ายไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าความชื้นไม่ลอยขึ้นไปด้านบนนะ ก็ไม่สามารถหยดลงมาเป็นฝนได้พี่น้อง ไม่สามารถนั่นได้ ให้ฝนเทียมก็บินเสียน้ำมันเปล่า คือต้องอยู่ที่ความชื้นด้านล่างด้วย นี่ ผมก็เลยตรงนี้เลย พื้นที่ทั้งหมดนี้ 5 ไร่พี่น้อง 5 ไร่ 1 งาน กว้าง 40 กว่าๆ ยาวไป 200 กว่าๆ เมตร ก็เคยทำนามา ทำนาก็ ข้าวก็ขายไม่ได้ค่อยได้ราคาพี่น้อง ถึงฤดูที่ชาวนามีผลผลิต ข้าวจะราคาถูก แต่เวลาชาวนาเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จเรียบร้อย อะไรเรียบร้อยแล้ว ข้าวชาวนาเฮ ข้าวราคาขึ้น ก็เกี่ยวหมดแล้วพี่น้อง จะเฮได้ไง ข้าวนาปีเขาเกี่ยวหมดแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนที่นามาปลูกป่า สร้างความยั่งยืน ยามแก่เฒ่าก็มีต้นไม้พี่น้อง ต้นไม้มีค่า ต้นพะยูงเนาะ มีต้นพะยูง ชิงชัน ประดู่ สัก มีไม้สำหรับสร้างบ้าน สร้างบ้านดีๆ เลยอะ สร้างบ้านแน่นหนาเลยอะ แต่ระหว่างทางนี่แหละพี่น้อง ก่อนป่าเราจะโตนะ เราต้องมีอาหาร <laughs> มีอาชีพ มีอาหารพี่น้อง ที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราทำ ถึงจะสามารถเป็นเงินนะ สำหรับผมนะพี่น้อง แต่ก็แต่ละคนไม่เหมือนกัน หน้างานแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่รวยนะพี่น้อง แต่ก็แบบว่าถึงไม่รวยแต่ก็มีอาหารการกินนะพี่น้อง ผมคิดว่าก็พอที่ว่าจะไม่เป็นภาระของสังคม นี่เป็นไก่ป่าพี่น้องเห็นปะ ไก่ป่านี่ ถ้าเกิดยามที่เราอดอยากจริงๆ นะ ผมก็บอกก่อน เพราะมึงต้องเป็นลมตายมาเลยนะ นี่ คอกนี้ก็มีสี่ตัว ตัวผู้หนึ่ง สี่ห้าตัว เริ่มไข่เลยแหละ ไข่บ่อยพี่น้อง เพราะว่ามีแม่พันธุ์เยอะ ส่วนนี้ก็เป็นกอไผ่รุ่นเก่าพี่น้อง ใช้ลำได้ดีเลยแหละ กอไผ่เนี่ย แล้วก็เป็นง่ายพี่น้อง แต่ดูแลยากนิดนึง แต่ก็ได้หน่อกินประจำพี่น้อง ฤดูแล้งเนี่ย ถ้าให้น้ำมันนิดเดียวมันก็มีหน่อแล้ว แต่ก็น้ำเยอะหน่อย <laughs> มีกอเดียวพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ปลูกต้นไม้ หรือว่าทำอะไรก็ได้ แล้วก็ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างสวยงามนะพี่น้อง โอเคครับ